กล้อง ห้าสิบ ล้านทุกเลนส์นะครับผม All ZEISS Camera แล้วก็ IP68 กันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับผมกับตัว V สี่สิบ และ V สี่สิบ Pro ห้าจี นะครับภายในกล่องสเปคจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องทั้ง สอง ตัวกันเลยนะครับผมเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนนะครับผมกับตัว V สี่สิบ นะครับอ่าภายในกล่องนะครับผมเปิดขึ้นมาเลยก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องนะครับผมที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับอ่าสีที่ผมจะมารีวิวนะครับผมมีทั้งหมด สาม สีเลยนะครับสีนี้สีแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว Stellar Silver นะครับผมสีสันเนี่ยดูสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโมดูลของตัวกล้องเนี่ยก็จะเป็น Gemini Ring Design นะครับผมดีไซน์เนี่ยดูสวยงามกันเลยจริงๆนะครับตัวเครื่องของเขาเนี่ยมีความบางนะครับผมบางมากๆเลยเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าแปด มิลลิเมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมด้วยนะครับผมอ่าสีสันเนี่ยสวยงามจริงๆเลยนะครับผมด้านล่างเนี่ยจะเป็นช่องชาร์จแบบ Type C ด้วยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว Flash Charge นะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี Flash Charge อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวด้านบนเนี่ยก็จะมีลำโพงคู่นะครับผมสเตอริโอเนี่ยได้ยินเสียงเนี่ยรอบทิศทางกันเลยนะครับผมอ่ะก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะครับหยุด spoil ไม่ได้จริงๆเลยนะครับผมอ่ะสีนี้จะเป็นสีแรกนะครับผมในส่วนของตัว Stellar Silver นะครับและก็ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวสีพีชนะครับที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับผมนี่นะครับผมก็เป็นในส่วนของตัวสีพีชที่เป็น Sunglow Peach นะครับสีสันเนี่ยดูสวยงามมากๆเลยนะครับผมอ่ะมาลองดูใกล้ๆนะครับเวลาที่แบบโดนแสงเนาะอาจจะมีเงาสะท้อนของตัวโคมไฟผมบ้างนะครับผมต้องขออภัยนะครับแต่สีสันเนี่ยเวลาที่โดนแสงเนี่ยสวยงามจริงๆเลยนะครับผมสี Sunglow Peach นะครับและอีกสีหนึ่งนะครับผมที่เป็นในส่วนของตัวสีที่สามนะครับนี่เลยนะครับผม Nebula Purple นะครับผมเป็นสีม่วงแบบด้านๆนะครับแต่ก็สวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับผมทั้งสามตัวสามสีนี้นะครับผมก็จะอยู่ใน vivo V สี่สิบ Series ของเราเลยนะครับผมที่เข้ามาขายในประเทศไทยตอนนี้นะครับมีทั้งหมดเนี่ยสามสีกันเลยนะครับอ่าแล้วแต่ละสีเนี่ยบอกตรงๆนะเวลาที่เราเปิดกล่องขึ้นมาเนี่ยเคสก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมเคสที่มีมาให้ด้านในนะอ่าโอเคครับผมในส่วนของตัวสี Stellar Silver นะครับตัวเคสของเขาที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นสี Black นะครับสีดำเนาะก็เป็นเคสซิลิโคนแบบนี้นะครับผมอ่าเรียบๆด้านหน้านะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวสี Sunglow Peach นะครับผมก็จะเป็นเคสแบบใสนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสีม่วงนะครับผม Nebula Purple เนี่ยจะเป็นในสีส่วนของสีม่วงเหมือนกันนะครับผมแต่จะเป็นเนื้อสีแบบอย่างนี้เลยนะครับผมพื้นผิวแบบนี้เลยแต่เป็นสีม่วงเช่นกันนะครับโอเคครับผมด้านในนะครับภายในกล่องเนี่ยที่มีมาให้นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัว warranty นะครับผมอ่าภายในกล่องนะครับอยู่ด้านในแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวอะแดปเตอร์นะครับผมตัวนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ย V สี่สิบ ของเราเนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะครับผม Flash Charge นะครับผมที่ชาร์จไวได้สูงสุดถึง แปดสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับชาร์จศูนย์ถึงร้อยเต็มภายใน สี่ สี่สิบเก้า นาทีนะครับ บอกตรงๆนะว่าชาร์จกันไวมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัวสายชาร์จมาให้นะครับเป็น Type C นะครับผมอ่า Type C to A นะครับอ่าที่ชาร์จรองรับเทคโนโลยีในการชาร์จเนี่ยได้ไวเหมือนกันเลยนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมภายในกล่องเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวเข็มจิ้มซิมมาให้นะครับอ่าตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมสามารถรองรับได้ทั้งสองซิมเลยนะครับผมซิมหนึ่งซิมสองเนี่ยแต่ว่าไม่สามารถเพิ่ม Memory Card ได้นะครับอ่ะไปดูในส่วนของตัว V สี่สิบ กันก่อนเลยนะครับผมตัวนี้นะครับตัวสเปคของกล้องของเขาเนี่ยอ่ามาพร้อมกับเป็นกล้อง All Zeiss นะครับผมก็คือเป็นเป็น ZEISS ทุกเลนส์เลยนะครับผมทุกกล้องเลยนะครับผมความละเอียดของกล้องของเขาเนี่ยห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหลักนะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Ultra Wide นะครับและด้านล่างเนี่ยก็จะมีตรงนี้เลยนะครับผม Aura Light สามจุดศูนย์ นะครับผมที่มาพร้อมกับความสว่างที่สว่างมากขึ้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับนะสวยงามมากๆกันเลยใช่ไหมอ่านี่ดูตัวเครื่องนะครับผมทั้งสามตัวเนี้ยสเปคเดียวกันเลยนะครับอ่าโอเคครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันทีละเรื่องกันก่อนเลยนะครับเรื่อง Design เนี่ยจบไปแล้วนะครับผมอ่ะเรื่องตัวการชาร์จที่ผมบอกไปเนี่ยเทคโนโลยีชาร์จเนี่ย Flash Charge นะครับผมชาร์จไว แปดสิบ วัตต์นะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยถึง ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยคือบอกตรงๆนะว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูรีวิวตัวเต็มกันได้นะครับจะรีวิวการเล่นเกมและการใช้งานด้วยนะครับผมอ่าทั้งสามตัวนี้นะครับผมสเปคเดียวกันนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยี BlueVolt Battery ครับ BlueVolt Battery ก็คืออะไรนะครับผม BlueVolt Battery ก็คือเทคโนโลยีที่อยู่ในตัวท็อปอย่างรุ่นพี่อย่าง Series X นะครับผมก็เอามาใส่ใน Series V ของเราด้วยนะครับอ่ะ ต่อมานะครับผมในส่วนของตัวหน้าจอของเขานะครับหน้าจอเขาเนี่ยเป็นหน้าจอ refresh rate ด้วยนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมอ่าและให้ค่าความสว่างเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับผมค่าความสว่างของตัวนี้นะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย nit กันเลยทีเดียวนะครับผมเวลาที่คุณแบบว่าจะเล่นเกมนะครับหรือว่าไถโซเชียลต่างๆเนี่ยโอ้โหบอกตรงๆเลยนะว่าแบบลื่นมากๆเลยนะครับนี่เนี่ยแบบเนี่ยผมแบบสไลด์ไปสไลด์มานะคือแบบคือดีเลยนะครับผมไม่มีสะดุดนะครับผมไม่มีกระตุกเลยนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับและในส่วนของตัวหน้าจอของเขาเนี่ยให้ขนาดเนี่ยใหญ่นะครับผมก็อยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับผมหน้าจอขนาดใหญ่มากๆแล้วคือแบบดูหนังได้แบบเต็มตาเต็มอรรถรสเลยนะแล้วก็ระบบเสียงนะเป็นลำโพงคู่นะครับผมอ่าบนล่างนะครับคือแบบเสพหนังเนี่ยได้อย่างเต็มอรรถรสกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่าในส่วนของตัวนี้นะครับเขาให้มานะครับผมตัวสเปคของเขาเนี่ยก็จะเป็น แรม สิบสอง นะครับผมบวก สิบสอง แล้วก็ Storage ของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งสองความจุเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น สองห้าหก นะครับผมหรือ ห้าหนึ่งสอง นะครับที่มีมาให้ในนี้นะครับแล้วก็ระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยก็จะเป็น FunTouch โอ เอส สิบสี่ ด้วยนะครับผมก็จะเป็นระบบปฏิบัติการที่เป็นแบบว่าล่าสุดเลยนะครับของเขานะครับผมอ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมนอกจากตัวสเปคจะดีแล้วหน้าจอจะดีแล้วเดี๋ยวเรากลับมากันในส่วนของตัวกล้องกันเลยดีกว่านะครับผมตัวกล้องของเขาเนี่ยที่เป็น All ZEISS Camera นะครับคือสามารถเก็บรายละเอียดและ detail ทุกอย่างเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมอ่าทุกตัวนะครับเป็นเลนส์ ZEISS ทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Ultra Wide หนึ่งร้อยสิบเก้า องศานะครับผมอ่าตัวกล้องนะครับผมหรือว่าตัวกล้อง main หลักนะครับผมที่มีระบบการกันสั่นด้วยอย่าง โอ ไอ เอส มาด้วยนะครับผมทำให้คุณเนี่ยถ่ายภาพได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัว Flicker Sensor นะครับผมทำให้เวลาที่คุณแบบถ่ายภาพนะครับผมหรือว่าถ่ายที่เวลาติดหน้าจอนะครับจะได้ไม่มีปัญหาด้วยนะครับอ่ะโอเคครับผมอ่ะเราไปดูในส่วนของตัวโหมดกล้องกันบ้างดีกว่าครับคร่าวๆนะครับผมอ่ะนี่เลยนะครับผมขอสับเป็นกล้องหน้าก่อนเลยนะครับฟังก์ชันของตัวกล้องของเขาของตัว วี สี่สิบ ของเรานะครับผมอ่ะขออนุญาตปิดนะครับฟังก์ชันที่ไม่ใช้ก่อนนะครับผมอ่ะโอเคเริ่มต้น standard จะมีแบบนี้เลยนะครับผมก็สามารถไม่ว่าถ่ายไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ นะครับผมหรือสามารถซูมได้สูงสุดถึง ยี่สิบ เอ็กซ์ กันเลยทีเดียวนะครับในการถ่ายภาพนะครับผมแล้วก็สามารถเลือกถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นการถ่ายระยะใกล้นะครับผมอย่าง macro นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวการเปิด Aura Light นะครับผมเปิดแสงเนี่ยทำให้ถ่ายภาพเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับผมความสว่างเนี่ยครับต่างๆเนี่ยดูเป็นแบบธรรมชาตินะครับสามารถปรับสีได้ทั้งสองสีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแสงสีขาวนะครับผมหรือแสงสีนวลแบบนี้นะครับก็สามารถเลือกปรับได้ทั้งคู่นะครับผมตัวกล้องตัวนี้ผมจะบอกไว้ตรงๆนะคือเหมือนกันเลยนะครับผมทั้ง วี สี่สิบ และ วี สี่สิบ Pro นะครับผมแต่ตัว Pro เนี่ยจะมีฟังก์ชันที่เพิ่มมากกว่านี้นะครับอ่ะโอเคครับผมก็มีฟีเจอร์มากมายนะครับให้เราเลือกเล่นนะครับผมและที่เพิ่มมาในตัว วี สี่สิบ Series ของเรานะครับรอบนี้นะครับผมปกติเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของตัวสไตล์ให้เลือกมากมายนะครับผมหรือว่าการความสวยความงามท่าทางต่างๆนะครับผมแต่นี่นะครับสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็จะมีฟังก์ชันเนี่ยที่มันเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับในการถ่ายพวกแสง flare ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Biotar นะครับ B-Speed นะครับผม Sonna Plana Distagon นะครับผม Cineflare และ Cinematic นะครับผมคือสามารถถ่ายได้หลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับผมเยอะมากๆครับและที่สำคัญเนี่ยก็มีฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมาอย่าง Portrait Lens Kit นะครับผมในการถ่ายภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพคนแนวนอนการถ่ายบนถนนการถ่ายแบบธรรมชาติหรือการถ่ายแบบคลาสสิกเนี่ยคือมีให้เลือกเนี่ยเยอะกันเลยจริงๆเลยนะครับอ่ะฟังก์ชันเนี่ยเยอะแยะมากมายกันไปหมดเลยครับผมการถ่ายกลางคืนเนี่ยก็เหมือนกันเลยครับถ่ายเหมือนกับกลางวันเลยแล้วก็มีลูกเล่นให้เลือกมากมายเลยนะครับผมสามารถถ่ายในส่วนของตัว Super Moon ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะถ่ายในส่วนของตัวดวงดาวเนี่ยก็สามารถถ่ายได้ด้วยนะครับอ่ะโอเคครับผมมาในเรื่องการบันทึกวิดีโอบ้างดีกว่านะครับในการบันทึกวิดีโอเนี่ยเขาสามารถอัดวิดีโอได้สูงสุดถึง โฟร์ เค นะครับผม สามสิบ frame rate เลยนะครับผมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับสำหรับตัว วี สี่สิบ Series ของเรานะครับผมอ่าแต่ถ้าเป็นรุ่นพี่ของเขาเนี่ยเดี๋ยวเราไปรอดูอีกทีหนึ่งนะแล้วก็มีเรื่องการกันสั่นครับผมไม่ว่าจะเป็นการกันสั่นมาตรฐานการกันสั่นพิเศษนะครับผมก็จะ drop ความละเอียดลงมาเหลือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม อาสามารถกันสั่นได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยลูกเล่นในการบันทึกวิดีโอนะครับผมบอกตรงๆนะว่าแบบคือเยอะมากๆเลยนะครับผมก็สามารถเซตได้เหมือนกล้องเลยไม่ว่าจะเป็นเส้นตารางเข้าช่องวัดมิเตอร์การเตือนปรับระดับนะครับผมแต่สิ่งที่ผมชอบอันนี้เลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าถ่ายรูปเอ๊ยสำหรับคนที่แบบพูดไม่เก่งนะครับนี่เลยนะครับผมเรามีเครื่องบอกบทด้วยนะครับผมเวลาที่เราจะบันทึกวิดีโอนะเวลาเราที่เราแบบพิมพ์อะไรลงไปเนี่ยมันก็เป็นบทบอกเราด้วยนะครับผมแล้วเวลาที่เราอัดวิดีโอมาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่มีตัวหนังสือขึ้นมาด้วยนะครับจะเป็นการบอกบทขึ้นมาให้เราเห็นนะครับแต่จริงๆเนี่ยเราสามารถพูดหรือไลฟ์สดได้อย่างสบายเลยนะครับผมอ่าในการบันทึกวิดีโอเนี่ยก็มีสามารถปรับแต่งใบหน้าได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็สำหรับคนที่แบบชอบถ่ายหนังสั้นนะครับผมเราก็มีโหมดให้เลือกต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบคนนะครับผมอาหารท่องเที่ยวนะครับผมกีฬากลางคืนต่างๆเนี่ยสามารถเลือกมาแล้วมาแก้ไข edit หรือว่าตัดต่อเป็นวิดีโอแบบเป็นหนังสั้นก็ได้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยคือมีฟังก์ชันให้เลือกเยอะแยะเพิ่มเติมมากมายกันเลยทีเดียวนะครับผมสังเกตจากช่องผมเนี่ยที่เคยรีวิวไม่ว่าจะเป็น วี สามสิบ วี สามสิบ Pro หรือ วี สามสิบ อี นะครับผมอ่ะเนี่ยครับเดี๋ยวรอดูรีวิวตัวเต็มนะครับว่าฟังก์ชันของตัวกล้องเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอ่ะเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชันเกี่ยวกับเรื่องกล้องนะครับผมเรื่องจอนะครับที่แบบเราเล่นโซเชียลแบบโอ้โหบอกตรงๆนะว่าแบบ คือ ลื่นนะครับผมไหลลื่นไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะดูในส่วนของตัวเครื่องที่แบบต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะแล้วเราก็แบบว่าไปดูแบบภาพต่างๆนะคือแบบอันนี้คือผมแบบมีถ่ายภาพไว้บ้างนะครับผมก็คือแบบในการถ่ายภาพเนี่ยสีสันเนี่ยก็แบบดูแบบสวยงามจริงๆเลยนะครับผมไอ้แบบอย่างถ่ายกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับผมแล้วแบบเปิดแฟลชบ้างไม่เปิดแฟลชนะครับผมแบบว่าอันนี้คือแบบ Aura Light นะครับผมในการถ่ายเนี่ยดูแบบสีสันเนี่ยดูแบบสวยงามกันเลยจริงๆเลยนะครับอ่ะนี่นะครับผมก็จะเป็นแบบคร่าวๆนะครับผมกับการรีวิวครับเกี่ยวกับตัว vivo V สี่สิบ นะครับผมและเราไปกันในส่วนของตัวรุ่นพี่ของเขานะครับผมอย่างตัว vivo V สี่สิบ Pro กันนะครับผมอย่างตัว Pro นะครับภายในกล่องเนี่ยก็มีมาให้เหมือนกันเลยนะครับผมแต่ตัว Pro ครับที่ขายในประเทศไทยรอบนี้นะครับผมจะมีแค่สีเดียวนะครับผมก็จะเป็นสีนี้เลยนะครับนี่ Stellar Silver นะครับผม Stellar Silver เนี่ยสีสันเนี่ยดูแบบสวยงามมากๆเลยนะครับผมอ่ะ นะครับในส่วนของตัวสีสันเนี่ยดูสวยนะครับแล้วก็ตัวโมดูลของตัวกล้องนะครับผมก็ดูแบบว่าเด่นเลยนะครับแบบเดียวกันเลยนะครับผมที่เป็น Gemini Ring Design นะครับอ่ะแต่จะสังเกตว่าในการแยกกันนะครับระหว่างตัว วี สี่สิบ และก็ วี สี่สิบ Pro นะครับผมตัว Pro เนี่ยจะมีกล้องทั้งหมดสามตัวนะครับแล้วก็ในส่วนตัว Aura Light เนี่ยจะถูกลงไปอยู่ด้านล่างนะครับอ่ะทั้งสองตัวเนี่ยสเปคเนี่ยเหมือนกันเดะเลยนะครับผมแต่แตกต่างกันที่ตัว ซี พี ยู ออกไปนะครับอ่า ซี พี ยู ก็จะแตกต่างกันออกไปกันนะครับผมแต่ในส่วนของตัวกล้องที่เขาเพิ่มมานะครับในส่วนของตัวเวอร์ชั่นตัว Pro นะครับผมที่เขามีมาให้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวการถ่าย tele Photo นะครับผม Portrait ที่เขาเพิ่มมาตรงนี้นะครับอืมก็จะเป็นกล้องที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมทำให้เราสามารถถ่ายได้ซูมได้ไกลนะครับผมสูงสุดเนี่ยถึง ห้าสิบ เท่านะคือแบบโอ้โหบอกตรงนะว่าคือไกลมากๆนะครับในการแบบถ่ายรูปนะครับแบบผมมีภาพตัวอย่างตัวแบบในการถ่ายซูมนะคือแบบคือซูมนะได้ไกลจริงๆเลยนะครับในการถ่ายนี่นะครับนี่นะจะให้ให้ดูฟังก์ชันซูมไปก่อนนะคร่าวๆนะครับ ไปไหนเนาะฟังก์ชันซูมฟังก์ชันซูมฟังก์ชันซูมนี่เลยนะครับซูมไกลมากๆเลยนะครับห้าสิบเท่านะบอกตรงๆเลยนะครับผมว่าไกลเลยจริงๆนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการซูมการถ่ายภาพนะครับผมอ่ะโอเคครับก็ในส่วนของตัวหน้าจอของเขานะครับผม refresh rate เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันเลยนะครับผม refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ให้ค่าความสว่างเนี่ยอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย nit นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการนะครับของเขานะครับผมก็จะเป็น Funtouch โอ เอส สิบสี่ เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็เรื่องความจุของเขาเนี่ยมาพร้อมกับ storage อยู่ที่ ห้าหนึ่งสอง นะครับถือว่าสามารถจุได้แบบเยอะจริงๆเลยนะครับผมในส่วนของตัว storage ตัวนี้นะครับผมจุได้เยอะมากๆเลยนะครับอ่า คือตัวเนี้ยนะครับผมมีความหนักกว่าตัว วี สี่สิบ ตัวธรรมดาเนี่ยก็อยู่ประมาณแค่สองกรัมเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมและนี่ก็จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกรัมนะครับ ที่ให้มานะครับผมเทคโนโลยี BlueVolt Battery เหมือนกันทั้งคู่นะครับผมในการชาร์จเนี่ยทำให้เราเนี่ยชาร์จได้ไวและเร็วแรงด้วยนะครับบอกตรงๆนะแต่ตัวนี้นะครับที่เพิ่มเติมนะครับขอย้ำเรื่องกล้องกันก่อนเลยนะครับบอกก่อนคร่าวๆนะครับเพราะเขาเนี่ยเรื่อง standard จะแตกต่างกับตัว วี สี่สิบ นะครับผมของเขาเนี่ยมี อ่า ศูนย์จุดหก หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็เขาสามารถซูมได้ไกลสูงสุดถึง ห้าสิบ เท่านะครับหรือ ห้าสิบ เอ็กซ์ นะครับที่ผมบอกนะครับแล้วก็ฟังก์ชันที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาครับตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัว Portrait Lens Kit นะครับที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็คือภาพเหมือนนะครับผมกับระยะใกล้นะครับในการถ่ายนะครับก็คือแบบว่าจะเยอะมากกว่าในส่วนของตัว วี สี่สิบ ธรรมดานะครับผมสำหรับคนที่แบบชอบถ่ายภาพเนี่ยคือตรงเนี้ยคือเก็บรายละเอียดได้ดีกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็การบันทึกวิดีโอครับของเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าลูกเล่นเนี่ยเขามีเยอะกว่าตัวธรรมดานะครับเพราะว่าเขาสามารถบันทึกวิดีโอได้สูงสุดถึง โฟร์ เค นะครับผม หกสิบ frame rate นะครับก็คือว่าบันทึกได้แบบเยอะจริงๆเลยนะครับผมเก็บรายละเอียดได้อย่างครบถ้วนนะครับผมแล้วก็มีลูกเล่นต่างๆมากมายนะครับในการบันทึกวิดีโอนะผมชอบมากนะมีในส่วนของตัว ZEISS Cinematic ด้วยนะครับผมในการบันทึกวิดีโอเนี่ยความชัดเนี่ยก็จะกลับไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมแต่ว่าอารมณ์ของเราเนี่ยเหมือนกับชมภาพยนตร์เลยนะครับผมแล้วก็จะมีแบบว่าการเลือกการกันสั่นด้วยนะครับผมว่าจะเอากันสั่นประมาณไหนนะครับผมก็เราสามารถปรับได้นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Cinematic นะครับ Cinematic เนี่ยเราก็จะสามารถเลือกได้นิดนึงนะครับผมก็ Resolution เนี่ยจะถูกปรับลงไปอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับผมอ่า แปดสิบ พี กับ สามสิบ เฟรมนะครับแล้วก็จะเลือกแบบธรรมชาติหรือว่าจะเลือกแบบ ธีมนะครับผมต่างๆนะครับก็คือเอาง่ายๆคือฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยคือเราสามารถปรับได้นะครับปรับเปลี่ยนได้เหมือนกับเราแบบถ่ายหนังแบบอยู่ต่างประเทศเลยแล้วก็ฟังก์ชันของเขาเนี่ยที่เพิ่มมานะครับผมนอกจาก detail ปกติแล้วครับที่ผมเคยทำคลิปรีวิวตัว สามสิบ ครับ สี่สิบ ของเราเนี่ยก็มีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับผมก็ใครที่กำลังสนใจนะครับผม vivo V สี่สิบ และ V สี่สิบ Pro ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในช่วง Pre-booking นะครับผมก็รีบไป Pre นะครับผมถ้าใครที่ Pre ช่วงนี้นะครับบอกตรงๆเลยนะเพราะว่าเขามีของแถมนี่ด้วยนะครับผมกับตัว box set นะครับที่มีมาให้นี่นะครับด้านในครับภายในกล่องเนี่ยก็คือบอกตรงๆนะว่ามีในส่วนของตัวเคสมาให้ด้วยนะครับผมเป็นเคสกันกระแทกนะครับนี่เป็นแบบแข็งนิดนึงนะแต่เป็นซิลิโคนแบบแข็งนะคือแบบโอ้โหใส่ไปนะ บอกตรงๆนะว่าแบบทนทานมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนตัวสายคล้องคอมาให้ด้วยนะครับอ่ะขั้นตอนในการใช้งานนะนี่นะจะเป็นแบบคือกึ่งโทนสี่พีซนะอ่ะเดี๋ยวผมขอเลือกสี่พีซมาแล้วกันนะครับผมรอบนี้ครับทั้ง V สี่สิบ แล้วก็ตัว V สี่สิบ Pro เนี่ยตัวเขาเนี่ยสามารถใส่ด้วยกันได้ทั้งคู่เลยนะครับในส่วนของตัวเคสนะครับผมที่ใส่กันได้นะครับอ่านี่นะครับใส่เป็นแบบนี้นะครับผมใส่ลงไปเลยนี่นะครับอ่าแล้วก็เราก็เลือกสายในส่วนของตัวสายคล้องคอนะครับผมสายคล้องคอของเขาเนี่ยก็จะมีกิมมิคนะครับสามารถปรับแต่งได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่า So Pro ด้วยนะครับผมเราก็เอามาใส่เป็นแบบนี้นะครับเข้าไปด้านในนี่เลยนะครับผมก็เอาไปแบบคล้องคอนะครับหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นกระเป๋านะครับผมเป็นแบบนี้นะครับก็เอาไว้เก็บของกระจุกกระจิกเล็กๆได้นะครับหรือว่าเราจะเอาไปคล้องข้อมือก็สามารถถอดปรับเปลี่ยนได้นะครับผมแบบนี้ในการที่บิดออกมานะครับผมแล้วเราก็ไปเลือกที่วงแหวนนะครับแล้วเราก็บิดห่วงวงแหวนลงไปนะครับผมให้ลงไปแบบนี้นะครับแล้วเราก็เลือกใส่ห่วงลงไปนะครับนี่เลยเราก็สามารถแบบเอาไปคล้องคอคล้องมือได้นะครับผมทำให้แบบว่าเราเล่นโทรศัพท์ไปนานๆแล้วเราก็อยากจะพักเนี่ยเราก็แบบปล่อยลงไปห้อยได้แล้วยกขึ้นมาจับก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเก็บสายทุกอย่างนะครับออกแบบนะครับผม adapt นะสมมติว่าเราต้องการแบบเป็นขาตั้งกล้องนะครับผมแล้วเราต้องการพกทุกอย่างไปเลยนะครับก็เก็บทุกอย่างนะครับผมใส่กระเป๋าใบนี้นะครับแล้วก็เอากระเป๋าไปคล้องนะครับผมก็จะได้เป็นแบบว่าออกแบบให้ตามใจชอบเลยนะครับผมถ้าชอบแบบไหนเนี่ยก็คือออกแบบกันได้แบบนี้นะแล้วก็เอามาวางเนี่ยเป็นวางโทรศัพท์นะครับผมหรือว่าจะหนุนโทรศัพท์ไว้แบบดูหนังก็ได้นะครับโดยที่ว่าเราไม่ต้องหาขาตั้งเลยนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับผมกับในส่วนของตัว V สี่สิบ และ V สี่สิบ Pro นะครับผมถ้าใครที่สนใจตอนนี้นะครับผมก็ไป Pre-booking กันได้ที่ร้าน vivo Shop ทุกสาขาเลยนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ล่ำลากันไปก่อนนะครับรอดูตัวเต็มการรีวิวได้ครับผมวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับผมเปิดตัวแล้วนะครับเวลาบ่ายสามนะครับผม vivo นะครับผมเราไปรอติดตามกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผมราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเดี๋ยวบอมจะรีบมาบอกกันเลยนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆนะครับผมหรือสินค้าจากทาง vivo นะครับผมก็อย่าลืม Subscribe ช่องของบอมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ